ขนมกล้วยทอดแบบนี้ไม่มีที่ไหนทำขาย ต้องทำกินเอง กรอบนอกนุ่มใน ทำง่ายด้วยค่ะ มีกล้วยน้ำว้าสุกอยู่สองลูกก็ค่อนข้างจะงอม ใช้กล้วยสุกงอมก็ดีค่ะ จะได้ความหวานจากกล้วย จะได้ลดน้ำตาลลง นำแป้งข้าวเหนียวมาใส่ลงไปก่อน ก่อนที่จะบดกล้วย เวลาใช้ช้อนส้อมบดกล้วยอ่ะ แป้งก็จะช่วยยึดตัวกล้วยเอาไว้ จะได้ไม่ต้องลื่นไปลื่นมา ต่อไปจะใช้มือขยำกล้วย ใส่น้ำตาลทรายลงไปค่ะนะปริมาณน้ำตาลทรายนี่จะใส่ไม่มากนะคะ ถ้าชอบหวานก็เพิ่มน้ำตาลได้ หลังจากนั้นก็เติมเกลือลงไปเล็กน้อย ทีนี้ก็จะนวดให้ส่วนผสมเข้ากัน ค่อยๆหยอดน้ำกะทิลงไปทีละนิด ใช้เป็นหัวกะทิค่ะ แช่ตู้เย็นเอาไว้ก็ค่อนข้างที่จะหนืดๆหน่อย ค่อยๆหยอดน้ำกะทิลงไป ถ้าหยอดลงไปครั้งเดียวปริมาณมากอาจจะทำให้แป้งนี่เหลวเกินไป พอแป้งเหลวแล้วก็จะแก้ยากค่ะ ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้ว ลักษณะของแป้งก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ ก็ไม่ได้เหลวจนเกินไป จะพักแป้งเอาไว้ประมาณ ยี่สิบ นาที ต่อไปจะนำงาดำคั่วโรยลงบนใบตองแบบนี้ค่ะ ตักแป้งขึ้นมาเป็นก้อนแล้วกดให้เป็นแผ่นบางๆ ขนาดก็ตามต้องการได้เลย แล้วก็โรยงาดำคั่วทับไปอีกที ตักแป้งขึ้นมาวางบนใบตองแบบนี้จนแป้งหมดค่ะ การที่นำแป้งมาวางบนใบตองแล้วก็จัดเป็นชิ้นแบบนี้ เวลาหยิบใส่ลงไปทอดในน้ำมันจะได้เร็วขึ้นค่ะ และแป้งก็ไม่ติดมือด้วย และก็ทำปริมาณน้อยจะทอดครั้งเดียวให้หมดเลยค่ะ เอาน้ำมันใส่กระทะตั้งไฟให้ร้อนแล้วก็ใช้ช้อนส้อมหยิบขนมใส่ลงไป เอาช้อนส้อมจุ่มลงไปในน้ำมันก่อน แป้งจะได้ไม่ติดช้อนส้อมมาก จะได้เร็วขึ้นและขนมก็จะได้สุกไปพร้อมๆกันค่ะ ใช้ไฟกลางนะคะ ใส่ขนมลงไปหมดแล้วก็ทยอยพลิกกลับด้าน ขนมจะเริ่มเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาล ใช้ช้อนส้อมเคาะลงไปเบาๆ ผิวด้านนอกเขาจะมีความตึงกรอบให้ตักขึ้นได้เลยค่ะ จะมีความกรอบนอกนุ่มใน กินร้อนๆนี่อร่อยมากค่ะ หอมกล้วย เมื่อเคี้ยวถูกงาดำเนี่ยจะมีความหอมมันๆ ลองนำไปทำดูนะคะ